สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะพา มา ชมวิธีการ ตัด หญ้าตรงโคนทุเรียนนะครับ อันนี้ ต้องย้ำว่าตัดเฉพาะตรงโคนก่อนครับ เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกชุก คือถ้าเป็นบริเวณรอบๆเลยทั้งแถวเลยเนี่ย หญ้ามันค่อนข้างจะขึ้นเยอะครับ ก็เลยยังไม่ตัดครับ เพราะว่าก็เดี๋ยวรอฝน เพลาๆลงหรือว่าตกห่างๆกันกว่านี้หน่อยนึงหญ้าไม่เกิดขึ้น เดี๋ยวผมก็จะพามาดูคลิปต่อไปครับ ที่ผมจะตัด ทั้งแถวเลยครับ ตัดทั้งสวนเลยว่าได้ แต่คลิปนี้ผมจะพามาดู ตัดเฉพาะต้นโคนทุเรียนก่อนนะครับ วิธีการตัดอะไรยังไงก็เดี๋ยวผมจะพามาดูแล้วก็ดูตามคลิปเลยครับผม ผมจะใช้ วิธีการ ตัด ตัวนี้จะเป็นเอ็นตัดหญ้านะครับ จะไม่ใช้ใบตัดเหล็กครับ เป็นเอ็นตัดหญ้าเพราะว่าตรงโคนทุเรียนตัวนี้มันจะมี หินอะไรเยอะแยะเลยครับ ตรงโคนตัวนี้ผมก็จะใช้ ใบตัด เครื่องตัดเป็นเอ็นครับเอ็นตัดหญ้าครับลองมาดูกันครับ เนี่ยครับจะสังเกตได้ว่า คือผมตัดระยะห่างจากโคนทุเรียนเนี่ยอยู่ที่ประมาณเมตรถึงเมตรครึ่งนะครับ ตัดเฉพาะตรงโคนมันครับ ก็ได้ผลดีครับ เพราะว่า ตัวนี้ใช้ เอ็นตัดหญ้าครับเอ็นตัดหญ้าไม่ใช่ใบมีดตัดหญ้านะครับ เพราะว่าตัวนี้มันสังเกตว่ามันจะมีหินมีอะไรอย่างนี้เยอะ ใช้ใบตัดมันอันตรายถ้าเป็นใบตัดเหล็กมันจะเป็นอันตรายครับตัวนี้ผมก็เลยใช้ เป็นเอ็นตัดหญ้าครับเนี่ยครับ ได้ผลดีครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูต้นอื่นที่ผมตัดไปก่อนหน้านี้ นี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่งครับที่ผมตัด ตัดเฉพาะตรงบริเวณโคนครับห่างรัศมีจากโคนต้นนี้ประมาณเมตรถึงเมตร50ครับ ดูสะอาดดีเรียบร้อยครับ โน่นก็เป็นอีกต้นหนึ่งครับเดี๋ยวผมจะไล่ตัดไปเรื่อยๆครับ วันนี้พามาชมวิธีการตัดหญ้าตรงโคนต้นทุเรียนครับสำหรับพื้นที่ที่มี เป็นหินนะครับผมว่าจะใช้ตัดลักษณะเป็นแบบไหนครับ ต้องขอแจ้งก่อนนะครับว่าสำหรับ วิดีโอที่ผมถ่ายทำนี้เป็นกล้องโทรศัพท์มือถือทั่วไปครับก็ งานคอนเทนต์อาจจะออกมาดีบ้างไม่ดีบ้างครับยังไงต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ เดี๋ยวก็มาติดตามชม คลิปต่อไปครับว่าคลิปต่อไปผมจะ พาไปดูเกี่ยวกับการทำเกษตรแบบไหนอีกครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ถ้าท่านไหนที่ชื่นชอบเกี่ยวกับการเกษตรครับการปลูกพืชต่างๆครับ แต่ถ้าเป็นช่องของผมเนี่ยจะเน้นเป็นทุเรียนเป็นหลักครับก็แนะนำได้ครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้คลิปนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีนะครับผมสวัสดีครับ